สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยง กับข่าวความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ กับดิฉันสมัชยารอดแก้วมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ เรามาเริ่มอัปเดตกันที่ข่าวแรกนะคะ กับบอร์ด CPALL อนุมัติโครงการซื้อหุ้นคืนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านหุ้น หรือ สองเปอร์เซ็นต์ วงเงิน หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านบาท เริ่ม หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายเกรียงชัยบุญโพอภิชาติ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน บริษัท CPALL จำกัดมหาชน หรือ CPALL นะคะ เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัท ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีมติอนุมัติโครงการซื้อหุ้นคืน เพื่อบริหารทางการเงิน ในวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท จำนวนหุ้นที่ซื้อคืน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านหุ้น คิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นที่จะซื้อคืนต่อจำนวนหุ้นที่ชำระแล้ว โดยจะเริ่มต้นซื้อคืนวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่สิ้นสุดการซื้อหุ้นคืน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับเหตุผลในการซื้อหุ้นคืนเพื่อเป็นการบริหารสภาพคล่องส่วนเกินของบริษัทให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะสำหรับผลกระทบภายหลังซื้อหุ้นคืน ผู้ถือหุ้นจะได้รับเงินปันผลต่อหุ้นสูงขึ้น เนื่องจากหุ้นที่บริษัทจะซื้อคืนไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินปันผล และจะทำให้อัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นสูงขึ้นค่ะขณะที่ผลกระทบภายหลังซื้อหุ้นคืนต่อบริษัท บริษัทจะมีสินทรัพย์สภาพคล่องและมูลค่าทางบัญชีของส่วนของผู้ถือหุ้นลดลง และหากบริษัทดำเนินการซื้อหุ้นคืนได้ครบตามวงเงินที่ได้ระบุได้ทั้งหมด เมื่อสิ้นสุดโครงการการซื้อหุ้นคืน บริษัทจะมีสินทรัพย์สภาพคล่อง และมูลค่าทางบัญชีของส่วนของผู้ถือหุ้นลดลง เป็นจำนวนเท่ากับวงเงินดังกล่าวค่ะมาต่อกันด้วยข่าวต่อไปนะคะ ALT เฮ คู่กรณีจ่ายค่าเสียหาย สามร้อยหกสิบเก้าจุดหกสอง ล้านบาท กรณีข้อพิพาทการใช้บริการโครงข่ายใยแก้วนำแสงและอุปกรณ์สื่อสัญญาณ บริษัท ALT Telecom จำกัดมหาชน หรือ ALT แจ้งความคืบหน้าของกรณีพิพาททางกฎหมาย ที่บริษัทได้ยื่นฟ้องต่อคู่กรณีในสัญญาการใช้บริการโครงข่ายใยแก้วนำแสงและอุปกรณ์สื่อสัญญาณ หรือ Fiber to the Factory นะคะ ภายในเขตนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง จนศาลปกครองสูงสุดได้มีคำสั่งตัดสินเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้คู่กรณีชำระค่าขาดประโยชน์และดอกเบี้ย รวมถึงส่งมอบคืนโครงข่ายให้แก่บริษัทภายใน หกสิบ วันนับจากวันที่ศาลมีคำสั่งตัดสินค่ะ บัดนี้บริษัทขอแจ้งความคืบหน้าว่าณวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทได้รับชำระเงินค่าเสียหายจากคู่กรณีแล้วเป็นเงินทั้งสิ้นจำนวน สามร้อยหก หกสิบเก้าจุดหกสอง ล้านบาท พร้อมกับได้รับมอบคืนโครงข่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มาต่อกันด้วยข่าวต่อไปนะคะ บลจ.บัวหลวง เก็บหุ้น EGCO ศูนย์จุดศูนย์ห้าหกเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมถือ ห้าจุดศูนย์สามหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.รายงานการได้มาหุ้นของบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ EGCO โดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงจำกัด ซึ่งเป็นการได้มาเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจำนวนหลักทรัพย์ที่ได้มาคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้าหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดของกิจการ ขณะที่จำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการได้มาคิดเป็น ห้าจุดศูนย์สามหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดของกิจการและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่เรานำมาอัปเดตกันในภาคเช้าวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram รวมทั้งรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ Channel YouTube ค่ะสำหรับวันนี้รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ